สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังฝนตกนะครับ น้ำ เยอะเลย แหนแดงไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ทัน เอาไม่ทันเลย เรียบร้อยเลย ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ กบเปล่า สดชื่นเลย กบเขียดปลาดีใจต้นไม้ ก็ดีใจคนก็ดีใจนะครับ ชื่นช่ำเลย ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ